สวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่สนใจคาลิมบาทุกคนนะครับที่คือวิดีโอนี้ผมจะแนะนำวิธีการเล่นคาลิมบาภายใน 15 นาทีนะ ก็บอกเลยว่าเจ้าคาลิมบาเนี่ยเล่นไม่ยากเลยนะเราสามารถฝึกเล่นได้สำหรับคนมีพื้นฐานเรื่องดนตรีแล้วก็ถือว่าไม่ยากเลยสำหรับใครไม่มีพื้นฐานทางด้านดนตรีก็อย่างที่บอกไปสามารถเล่นได้ภายใน 15 นาทีก็สามารถเล่นเพลงง่ายๆได้แล้วก่อนอื่นต้องขออนุญาตแนะนำตัวกันนะครับผมชื่อแสงแดดครับก็เป็นแอดมินเพจ Kalimba Club แหล่งรวมความรู้เรื่องคาลิมบาครับเรามีการทำเพจนะครับให้ข้อมูลเกี่ยวกับคาลิมบาขายคาลิมบานะครับแนะนำลูกค้านะครับจากประสบการณ์ของผมหรือหลายๆอย่างนะครับวันนี้จะมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆได้ฟังนะครับใน 15 นาทีนี้ครับก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีคาลิมบานะผมก็อยากจะขอแนะนำแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับสามารถให้เพื่อนๆได้ลองเล่นเจ้าคาลิมบานะครับอย่างง่ายๆนะโดยที่เราก็สามารถเข้าไปทาง App Store หรือว่า Play Store นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Kalimba เข้าไปนะครับเราจะเจอแอปสีฟ้าๆแบบที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้นะแล้วก็จะชื่อว่า Smart Kalimba นะครับจริงๆเป็นแอปของทางเกาหลีนะการใช้งานเนี่ยมันไม่ยากนะครับมันก็คือเหมือน Kalimba เลยก็คือมีคาลิมบามาให้เราดีดเลยเราสามารถเล่นคาลิมบาได้จากในนี้เลยนะ สำหรับใครที่ยังไม่แน่ใจนะครับว่าตัวเองจะชอบคาลิมบ้าหรือเปล่า หรือว่าจะเล่นจริงจังหรือเปล่าเราก็ลองโหลดแอปนี้มาลองเล่นดูก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นเจ้าคาลิมบ้าหรือซื้อเจ้าเครื่องคาลิมบ้ามาลองเล่นกันก่อนนะครับก็ตัวนี้สามารถไล่สเกลได้อย่างที่ผมลองไล่สเกลไปให้ดูนะครับแล้วก็สามารถเล่นเป็นเพลงได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ชมก่อนนะ แบบนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถไปลองโหลดเล่นได้นะสำหรับแอป Smart Kalimba นะครับใครที่อยากจะลองเล่นเป็นเพลงเลยนะโอเควันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการเล่นเจ้าคาลิมบาให้เป็นเพลงเลยนะเบื้องต้นเรามาทำความรู้จักกับเจ้าคาลิมบาก่อนคาลิมบาก็จะมีเป็นสเกลแบบนี้นะครับโดยที่เบื้องต้นเนี่ยผมจะแนะนำให้เพื่อนๆดูแค่ตัวเลขก่อนนะครับโดยคาลิมบาเนี่ยก็จะมีตัวเลขติดอยู่ตรงนี้นะซึ่งก็เราจะต้องดีดสลับกัน2ข้างแบบนี้นะครับหลักการนะครับก็คือเลข1แล้วก็ตรงนี้เลข2นะครับเลนะครับมีเลข3ฟาเลข4ซอนเลข5ลาเลข6แล้วก็ทีเลข7แล้วก็กลับมาที่1โดใหม่นะครับก็เป็นโดเรมีฟาโซลาทีโดแบบนี้นะครับแล้วก็จะดีดสลับกันไปเรื่อยๆนะครับโดยหลักการก็คือเราแค่แตะนะครับแล้วก็ดีดลงมาเบาๆนะครับ วิธีการดีดนะครับ จากนั้นครับเมื่อเราได้แล้วนะครับเราก็จะดูโน้ตเพลงที่ผมมีให้นะครับบนหน้าจอนะก็คือเพลงแรกที่เราจะลองเล่นกันวันนี้นะครับง่ายๆก็คือเพลงที่ชื่อว่า Mary Had a Little Lamb นะครับซึ่งเป็นเพลงพื้นฐานในการที่เราจะหัดเล่นดนตรีกันผมว่ามันไม่น่าจะใช้เวลาถึง 15 นาทีด้วยซ้ำเนาะมาลองดูกันเลยครับสำหรับห้องแรกครับก็จะเป็น 3 2 1 2 นะครับโอเคแล้วก็ดีไปเลยครับ3ใช่ไหมครับก็ดูตัวเลขนี่เอานะ3 2 1 2แล้วก็3 3 3นะครับ ลองดูเลยครับ เครื่องหมายลบนะครับก็คือหมายว่าเราก็ค้างไป1จังหวะนะครับแล้วก็เราไปเริ่มต้นใหม่นะเราก็จะพูดว่าเว้นก็ได้นะอย่างนี้ก็คือห้องที่1ต่อที่ห้องที่2แล้วห้องที่3ลองดูห้องที่3ก่อนนะห้องที่3มีแค่เลข2 3ครั้งนะครับก็เป็น2 2 2แบบนี้นะครับโอเคเราลองดูนะครับห้องที่1 2 3 3 2 1 3 3 3 3เว้น2 2 2นะแบบนี้ครับง่ายๆนะต่อมาครับห้องที่4ครับก็จะเป็น3 5 5ใช่ไหมครับเพื่อนๆก็ดูตัวเลขเนี่ยครับ3แล้วก็5 5มันอยู่ฝั่งไหนก็เอามือฝั่งนั้นมาดีดครับเราจะไม่เอาข้างนี้มาดีดตรงนี้อะไรเงี้ยครับก็คือถ้าเลขมันอยู่ฝั่งนี้เราก็เอาข้างนี้ดีดนะครับการเล่นง่ายๆนะ3 5 5นะครับ แล้วก็เว้นไป1จังหวะครับ4ห้องต่อกันก็จะเป็น เว้น เว้น ต่อมาครับบรรทัดที่2นะครับง่ายๆครับเหมือนเดิมเลยครับเมโลดี้เดิมนะครับ เว้น ตรงห้องนี้ก็จะเป็น2 2 3 2 1แบบนี้นะครับทวน2ห้องสุดท้ายนะครับก็จะเป็น2 2 3 2 1เดี๋ยวเราเล่นทั้งหมดให้ฟังนะครับทั้งเพลงเลย แล้วก็สามารถเล่นเป็นคอร์ดได้ด้วยนะครับก็คือการเล่นเป็นคอร์ดเนี่ยอาจจะต้องดูในบทเรียนถัดไปนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ากลุ่มเพื่อเรียนรู้ได้นะเป็นไงบ้างครับก็ไม่ยากเลยนะครับสำหรับเพลง Mary Had a Little Lamb นะครับเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดโน้ตได้ทางใต้คลิปเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับเราก็ได้ลองเรียนรู้นะครับว่าเราจะหัดเล่นคาลิมบาได้ยังไงบ้างเราก็ได้เล่นเพลงง่ายๆไปแล้วนะครับกับเพลง Mary Had a Little Lamb นะก็ซึ่งเป็นเพลงที่เบื้องต้นนะครับในการหัดเล่นดนตรีผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน้องๆหนูๆหลายคนเนี่ยก็สามารถเล่นได้นะไม่ยากเลยทีเดียวนะตอนนี้ครับผมมีสิทธิพิเศษนะครับสำหรับคนที่ดูวิดีโอนี้จบแล้วอยากจะไปต่อนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะมีคลิปสอนเยอะมากกว่านี้ครับก็คือมีหลายเพลงมากกว่านี้แล้วก็จะสอนหลายเพลงเลยนะครับสำหรับเพื่อนที่สนใจผมให้สิทธิพิเศษเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูวิดีโอนี้จบนะครับสามารถกดเข้ากลุ่มนะครับได้ทางลิงก์ที่อยู่ด้านใต้คลิปนะครับย้ำนะครับว่าผมจะขอรับเพียง500ท่านเท่านั้นนะที่สนใจเข้าร่วมเรียนรู้นะเทคนิคการเล่นคาลิมบ้านะก็คือเราจะมีสอนเพลงง่ายๆนะเบื้องต้นนะเพื่อนๆก็ลองไปลองเรียนรู้ก่อนแล้วก็สามารถเล่นกับทางแอปพลิเคชันได้นะเพื่อนๆสามารถสอบถามข้อมูลวิธีการเล่นเบื้องต้นได้เลยนะครับก็จะมีทีมงานของเราเข้าไปตอบคำถามให้ตลอดเลยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจ ก็ยังไงอย่าลืมกดลิงก์ใต้คลิปนะครับให้เพียง 500 ท่านแรกเท่านั้นสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจคาลิมบาอยากเป็นเจ้าของแบบเล่นแบบจริงๆจังๆเลยนะครับไม่ได้โหลดแอปพลิเคชันจากโทรศัพท์ตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่สำหรับทางร้านของเรานะสำหรับลูกค้าที่ซื้อคาลิมบาจากทางเราเราได้สิทธิพิเศษมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนคาลิมบานะครับคอร์ส Powerful คาลิมบาก็จะสอนทั้งหมดเลยเกี่ยวกับคาลิมบาให้เพื่อนได้รู้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นการดีดวิธีการเล่นเบื้องต้นหรือไม่ว่าอ่านโน้ตระบบตัวเลขระบบโดเรมีนะครับระบบภาษาอังกฤษระบบแถบความรู้เรื่องของค่าของตัวโน้ตนะครับ time signature คอร์ดนะครับก็จะรวมกันไว้อยู่ในคอร์สนี้นะครับมีให้ฟรีสำหรับลูกค้าที่ซื้อคาลิมบาจากทางร้านเราเท่านั้นนะครับทั้งยังไม่พอครับเราจะมีโน้ตเพลงนะครับอัปเดตให้ทุกวันนะครับก็คือเราจะมีเพลงอัปเดตให้ทุกวันมีโน้ตลงให้ทุกวันนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปตามหาโน้ตแล้วถ้าเพื่อนๆไปซื้อจากที่อื่นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องไปหาความรู้พวกนี้เองแล้วครับซึ่งมันหายากมากเพราะว่าเครื่องดนตรีชนิดเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีชนิดใหม่นะครับซึ่งข้อมูลความรู้เนี่ยก็หาได้ค่อนข้างยากในอินเทอร์เน็ตนะครับถ้าเพื่อนๆซื้อกับทางเราเนี่ยแน่นอนครับครบจัดเต็มเลยครับไม่ต้องไปตามหาอะไรแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบทเรียนแล้วก็โน้ตเพลงนะครับมีอัปเดตให้ทุกวันนะครับสามารถขอเพลงได้ด้วยนะก็เราก็จะทำให้ตามคิวนะครับแล้วก็ใครที่ซื้อจากทางร้านเราเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องของการตั้งเสียงเลยนะครับเพราะว่าเราตั้งเสียงให้จากทางร้านทุกตัวนะครับทุกตัวจะมาตรฐานเลยเนียบเลยนะครับเป๊ะมีก็ไปถึงมือก็สามารถหยิบออกมาเล่นได้หรือใครแม้กระทั่งที่สนใจสินค้าที่เป็นแบรนด์ทางร้านของเราก็จัดจำหน่ายเฉพาะคาลิมบ้าแบรนด์ดังๆที่มีชื่อเสียงในตลาดเท่านั้นรับรองได้เลยว่าเป็นของแท้นะมีใบการันตีว่าร้านเราเป็นตัวแทนโดยตรงจากทางโรงงานเลยนะหลายชิ้นหลายยี่ห้อเลยไม่ว่าจะเป็น April Yang นะครับเกโคหลิงติงไมลอนไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ผมถือในมือนี้ก็คือน้อง VBH หรือเจ้าเซกะนั่นเองครับเพื่อนๆที่สนใจสินค้านะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ทางลิงก์ที่อยู่ทางด้านใต้คลิปหรือจะเข้าไปชมสินค้าก่อนได้ทางเว็บไซต์นะครับ www.kalimbaclubshop.com หรือมีคำถามสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้ทาง inbox ของ Facebook หรือไม่ว่าจะเป็น LINE ที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าจอนะครับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้วครับยังไงเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังอยากฝึกคาลิมบ้านะครับยังไงเจอกันในกลุ่มครับผม